สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นกจะมาเปิดดูพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีธนูในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะ เป็นการเปิดแบบรวมๆเป็นการเปิดแบบทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เราดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ สวัสดีชาวสองด้วยนะจ๊ะ มาดูกันหน่อยนะว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างชาวราศีธนู Page of Pentacles จ้ะ Knight of Wands The Magician นกมองว่าตัวคุณเองในช่วงนี้มีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นเป้าหมายของใครหลายๆคนหมายถึงว่าใครเห็นก็รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์แล้วดึงดูดใจมากๆนะคะ คุณทำอะไรคุณก็เหมือนมีความสุขนะคะ แบบดูมี passion นะคะ ดูมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำอยู่ นะ คุณเป็นคนเก่งแล้วมีความสามารถมากๆนะคะ ในแบบที่หลากหลายอะ ไม่ใช่แค่แบบว่า ในด้านที่คุณเรียนหรือศึกษามานะคะ ในด้านอื่นๆที่คุณก็ไม่ได้จะมีความรู้หรือไม่ได้ผ่านการเรียนมา คุณก็เป็นคนที่เก่งรอบด้านไงคะนะ จริงๆทีนี้มาดูความสัมพันธ์ของคุณในช่วง เดือนนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ความสัมพันธ์ของคุณ The High Priestess นะคะ The Empress นะ หนึ่งไม้ นกมองว่าตัวคุณก็รู้สึก คิดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คนคนนี้อาจจะสำคัญกับคุณมากๆ คุณรู้สึกดีกับเขามากๆ คุณรู้สึกว่า เขาคือคนที่ใช่อ่ะใช่มากๆนะคะ เขาอยู่ในความคิดความรู้สึกของคุณอยู่เสมอๆนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบคุณรู้สึกว่า คนที่คุณ รอคนที่ใช่อย่างนี้ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ อาจจะยังไม่ได้เปิดเผยเนาะความสัมพันธ์นี้อาจจะรู้กันอยู่2คนหรือคุณรู้สึกว่า ตัวเขาเองนะคะ ดูอ่านยากอ่านไม่ออกหรือว่ามีความลับอะไรกับคุณหรือเปล่านะคะ5ดาบนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ อาจจะมีปัญหานะคะ มีปัญหามีการแบบไม่เข้าใจกัน มีการแบบต่างคนต่างไปนะคะ ด้วยนะ แต่ที่นี้นะคะ ก็ยังมีความหวังค่ะ อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันประสบความสำเร็จนะ6ไม้นะ ยังคาดหวัง The Sun นะ คือปัญหามันอาจจะ เดี๋ยวขอดูนะคะ 5ดาบคือ อ๋อ ปัญหาอุปสรรคนะคะ ในบางครั้งอาจจะทะเลาะกันเกิดจาก ในเรื่องของระยะทางการรอคอยนะคะ ที่นกเห็น นะก็เลยทำให้ต้องมีการทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้าง หรือเหมือนอยากจะถอดใจออกจากความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนกันนะคะ อาจจะเกี่ยวเนื่องจากเรื่องของระยะทางหรือความเป็นไปไม่ได้อะไรบางอย่างนะคะ แต่จริงๆแล้วคุณสองคนนะคะ ก็ยังรักกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกดีรู้สึกใช่นะคะ อยากที่จะ ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ แล้วอยากให้ความสัมพันธ์นี้มัน ประสบความสำเร็จนะคะ ขอดูค่ะความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ ถ้าก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนหน้านี้มีปัญหากันนะ มีปัญหากันก็อาจจะ มีการ take action อะไรบางอย่าง มีการแบบว่าแคร์ความรู้สึกกันมากขึ้น ใส่ใจกันมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าตัวเขาหรือตัวคุณนะคะ ก็จะผ่านช่วงแย่ๆมาได้ด้วยกันนะ เหมือนจะ ช่วยกันให้ผ่านพ้นนะคะ เนี่ยหกดาบนะ จนผ่านพ้นช่วงที่มันหนักหนานะคะ แล้วก็เหมือนเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ take care กันมากขึ้นนะ แล้วก็ได้ปรับความเข้าใจกันนะคะในช่วงนี้นะ ขอดูสิคะว่าแล้ว เนี่ยถ้ามีการหันหลังให้กันไปช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ต่างคนต่างเงียบต่างคนต่างไม่คุยอ่ะ จะได้ปรับความเข้าใจกันนะมันมีการรอคอยกันอยู่นะคะ ความสัมพันธ์นี้ ขอดูตัวเขาเนี่ยค่ะ เขาเป็นยังไงบ้าง Justice Ajes เขาอาจจะคิดนะคะ ถ้าเกิดเขาหายไปจากคุณนะ พลังงานสลับกันได้นะคะ ตัวเขาตัวคุณนะ ถ้าเกิดในช่วงก่อนหน้านี้เขาหายไปนะคะ เขายังมีความหวังอยู่นะว่าความสัมพันธ์นี้โอเค เขาอาจจะกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาไงดี จะตัดสินใจยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ แต่นกมองว่า เหมือนเขายังมีความหวังอะเดทสำหรับเนี้ยนะ มันมีแสงสว่างอยู่ตรงกลางนะคะ เขาก็คิดอยู่ตลอดเวลานะ Eight of Swords คิดตัดสินใจอยู่ตลอดเวลาว่าจะเอาไงดีนะ ถ้าเกิดเขาเงียบนิ่งหายไปนะคะ ถ้าคุณมีปัญหากัน บางท่านก็คือเหมือนกับว่า จบกันไปก็มีนะ ขอดูนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธนูคะ บางท่านนะคะคุยกับชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ชาวราศีพิจิกนะที่นกเห็นแล้วก็ ชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกร ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็มานะจ๊ะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ นกมองว่าเขาก็ยังมองว่าคุณเป็นคนที่น่ารักอยู่ดีอ่ะ เขาน่ารัก เขามองว่าคุณน่ารักนะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ นกมองว่าคนคนนี้ The Hierophant น่ะ เขาอยากขอโทษคุณนะ เขาอยากได้รับการให้อภัยนะ เขาจริงใจกับคุณนะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภ นะ คือเขามองว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีอ่ะ แล้วก็ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาอาจจะอยากติดต่อคุณมานะคะ ให้คุณให้อภัย ให้คุณยกโทษให้กับเขานะคะ นกมองว่าถ้าคุณนะคะสองคน ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเนี่ย เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อยากจะทำอะไรที่มันชัดเจนและถูกต้องนะ เพราะมันขึ้น justice กันหนึ่งดาบ นะ เขาคิด เขากำลังไตร่ตรอง แล้วก็จะตัดสินใจด้วยนะ อ่ะ มาดูนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรนะคะ ชาวราศีธนู ว้าว สี่ไม้ค่ะ เขามีความสุขนะคะที่ได้อยู่กับคุณนะ นกมองว่าเขาอาจจะคิดแล้วนะคะว่าใครนะคะ คือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขา และเขาอ่ะ อยากที่จะสร้างครอบครัวนะคะ อยากจะลงเอยด้วยอะไรอย่างนี้เลยนะคะ คือเขาอยากบอกอะไรคุณ นกมองว่าถ้าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์นะคะ ไม่ชัดเจนไม่ถูกเปิดเผยนะคะ เขาน่าจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นอะไรที่มั่นคงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะ เขารู้แล้วนะคะ 7ถ้วย เขารู้แล้วนะคะว่าถ้วยไหน เขาจะเลือกถ้วยไหน ถ้าก่อนหน้านี้เขามีช้อยมีตัวเลือกนะ10ถ้วยนะคะ คุณคือ10ถ้วยของเขานะคะ เขาอยากที่จะมีความ สัมพันธ์กับคุณในรูปแบบที่มีความสุข พัฒนากันไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงขั้นที่แบบว่า มีความสุขร่วมกันในแบบที่ สร้างครอบครัวก็ได้นะ ขอดูค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ Wheel of Fortune นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ The Devil 1เหรียญนะคะ นกมองว่ามันจะมีการ เปลี่ยนแปลงแน่นอน คุณกับเขาตัดกันไม่ขาดนะคะ ถ้าเป็นในกรณีที่ห่างหายกันไปก็จะดึงกันกลับมานะ มันจะมีการวนกันกลับมานะคะ ถ้าเป็นในกรณีเนี่ยที่ห่างหายกันไปจบกันไปเนี่ย จะกลับมานะคะ ตัดกันไม่ขาด จะได้มาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้หายกันไปไหนเนี่ย นุกมองว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันจะมั่นคงขึ้น มันจะแข็งแรงขึ้น มันจะแบบ คือมันตัดกันไม่ขาดหรอกนะคะ เหมือนมันจะมีอะไรที่แบบว่าดึงกันไว้ผูกกันไว้ให้แน่นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้จะค่อยๆเติบโตแล้วนะคะ มันจะไม่นิ่งแล้วนะ นะคะ บางคนคุยกับชาวธาตุดินเนาะพูดไปแล้วนะ พฤษภกันมังกรนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีธนู เดี๋ยวนกมาดูคนโสดให้ด้วยนะคะ คนโสดชาวราศีธนูขอดูพลังงานของคุณหน่อยค่ะ อุ้ยโทษค่ะ ร่วง8เหรียญนะคะ คนโสดนี่สนใจเรื่องงานมากๆเลยเนาะสนใจเรื่องงานคุณมีการเริ่มต้นใหม่ทำอะไรใหม่ๆนะ คุณโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินหรือสิ่งที่คุณให้ความสนใจมากกว่านะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณไม่รีบนะ8เหรียญคือคุณไม่รีบเลยเป็นไปเลยนะคะ เป็นไปเรื่อยๆเลยตามสเต็ปมีงานเหรอทำงานไปนะ แต่ถ้ามีความสัมพันธ์ มีคนเข้ามาคุณพูดคุณคุยไหมคุยนะแต่แบบคุณก็ อาจจะคุยเล่นก็ได้นะคุยแบบ คุยเล่นคุยแบบว่า ยังไม่จริงใจอะไรสักเท่าไหร่อย่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอดูนะคะ คือช่วงนี้นกมองว่าตัวคุณเองมีความสุขอยู่กับตัวเองมากๆนะคะโลกส่วนตัวสูงนะ คุณอาจจะไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะในบางท่านนะมุ่งมั่นเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเป้าหมายของตัวเองค่อนข้างชัดเจนนะขอดูว่าจะมีใครเข้ามาไหมคะ5ดาว ตัวคุณเองนะคะ ยังปวดหัวนะคะหรือว่ายังแบบค้างใจหรือยังไม่ลืมนะคะคนที่ เคยแบบต่างคนต่างไปเลิกกันไปก็ได้นะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ10เหรียญน้องมองว่าตัวคุณเองก็อยากที่จะมีคนรักที่แบบ อยู่กันแล้วมีความสุขสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้อะไรอย่างเงี้ย Temperance จะมีคนเข้ามาไหมนกว่ามีเหมือนกันนะเข้ามาคุยๆเนี่ย เข้ามาคุยนะคะแต่อาจจะ ไม่สม่ำเสมอก็ได้นะนกมองว่าอย่างนั้น นะ มันจะยังนิ่งๆอยู่นะคะคุยได้แต่ว่า คือที่เห็นก็คืออาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้ที่เข้ามาหรือไม่งั้นก็คือเขาเข้ามาเพื่อให้เราเป็นช้อยหรือตัวเลือกของเขาก็ได้นะคะ ก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆคนที่เคยคุยกันแล้วต่างคนต่างไปแล้วก็กลับมาในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ The Fool นะคะ มาก็เป็นความสัมพันธ์ที่เสี่ยงนะ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาหรือความสัมพันธ์ที่มีการกลับมาคุยกันนะคะ หรือคนที่เคยเทกันไปเนี่ยนะ กลับมาก็เป็นช้อยเป็นตัวเลือกอยู่นะคะ ยังไม่มีสถานะที่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะ มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรชาวราศีธนูคะ อยากแนะนำอะไรอ่ะ King of Pentacles เด็กอ่ะ ไพ่บอกว่าจริงๆคุณมีความสุขนะ คุณอยู่กับตัวเองได้นะคะ คุณมีความสุขแน่นอนแหละ คุณอยากได้ความรักที่ดีที่เป็นรักจริงๆนะคะ รักที่มั่นคงนะ แต่คุณเองก็ไม่ได้ขวนขวายที่จะมีนะ ไพ่บอกว่าคุณสามารถที่จะยังใช้ชีวิตของคุณไปนะคะ ทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ในชีวิตของคุณได้ แต่ในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไพ่บอกว่ามันยังมีความเสี่ยงอยู่ เสี่ยงในที่นี้คืออาจจะไปเป็นช้อยตัวเลือกหรือว่า เป็นรักซ้อนได้นะคะ ในช่วงนี้นะ ต้องดูดีๆนะคะ อาจจะคุยกันเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะ เริ่มสานสัมพันธ์กันในรูปแบบของเพื่อนไปก่อนนะคะ ในช่วงนี้นะ แล้วก็คุณค่อนข้างที่จะฮอตนะ คือไพ่บอกว่า คุณนะคะมีเสน่ห์มากๆนะคะ ใครเห็นใครก็ชอบนะคะ ให้ความสนใจนะ ไพ่บอกว่าคุณ ถ้าเกิดยังไม่เจอคนที่แบบว่า ถ้ายังไม่เจอคนที่ใช่หรือความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกว่าปลอดภัยอะค่ะ ไพ่บอกว่าให้เราก็แบบใช้ชีวิตของเราไปก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบขวนขวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่เข้ามาในช่วงนี้มันยังเสี่ยงๆอยู่นะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีธนูนะ วันนี้นกขอทำนายให้กับชาวราศีธนูเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ